โยชาวแก๊ง หวานหวานมาละจ้า มาพร้อมสรุปแมตช์โคตรเดือด Brazil vs Dominican รอบ 16 ทีมที่กรุงเทพ บอกเลยว่าคู่นี้มันทะลุจอ มีครบทุกอารมณ์ ทั้งลุ้นหักปากกาเซียน และฟอร์มเทพที่โคตรแข็งแกร่ง สรุปผลแบบสับๆ Brazil อันดับ 2 ของโลกนะแก ฟาดไป 3-1 เซต ชนะ Dominican อันดับ 11 นะจ๊ะ ด้วยสกอร์ 18-25 25-12 25-20 และ 25-12 เอาเรื่องอยู่ แม่เจ้าโวย เกือบได้เห็นตำนานหักปากกาเซียนกลางกรุงแล้วพวกแก เซตแรก Dominican โคตรของโคตรฮอต ฟาด Brazil ไปแบบงงๆ 25-18 นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ทุกคนอ้าปากค้างกันหมด Dominican คือมาพร้อม performance แบบ ฉันไม่ได้มาเล่น ๆ นะ เลยนะ แต่ Brazil เขาคือตัวแม่ โค้ชแก้เกมปุ๊บ ฟอร์มแม่ก็กลับมาปั๊วปังทันที ไล่เก็บ 3 เซตที่เหลือแบบไม่ให้หายใจหายคอ 25-12 25-20 และ 25-12 แสดงให้เห็นถึงความนิ่ง ความเก๋าของทีมระดับโลก คว้าตั๋วเข้ารอบ 8 ทีมไปแบบหล่อๆเลยจ้า มาเจาะสถิติกันหน่อย Brazil พลิกเกมมาได้ยังไง คือเกมรับบอลแรกกับงานขุดที่โคตรจึ๋ง Dominican พยายามทิ้งบอมลูกเสิร์ฟใส่หัวเสา ใส่ลิเบโร Brazil แบบรัวๆกะจะพังเกมบุกใช่ปะ แต่ขอโทษนะ สาว Brazil คือกินไม่ได้จ้า รับบอลแรกคือดีงามพระรามสี่ทำให้บอลเข้ามือเซตตบได้สวยๆ 46 แต้มไปเลยดิ แถมงานขุดก็สุดปัง มาเซลลิเบโรจิ๋วแต่แจ๋วขุดไป
แล้วทำไมเขาไม่ให้พี่เอาอะไรนะทำไมเขา
11 ที กาบี้กับเบิร์กแมนก็ช่วยขุดแบบมีประสิทธิภาพสุดๆ 75%กับ 58.33%คืออะไรก่อน และที่สำคัญบล็อก Brazil คือ 14 แต้มจ้า Dominican แค่ 8 เท่า ระบบทีมมันแน่นมันเป๊กขนาดนี้ไงถึงเป็นตัวแม่ ส่วนฝั่ง Dominican นะ งานรับบอลแรกคือปัญหาเบอร์หนึ่งทำให้ตัวเซตต้องลงมาช่วยขุดเอง พอตัวเซตต้องมาขุดเองเนี่ย เกมบุกก็เลยสะดุดแบบแก้ไม่หาย รับเสิร์ฟไม่ดี บอลแรกไม่เข้าจุด Brazil ก็สับเอซไป 6 ลูกสบายๆ ที่พีคคือเดลาโรซาตัวเซตตัวแม่นะ ต้องลงไปขุด 6 ครั้ง คิดดูดิ พอเซตเตอร์ต้องมาทำหน้าที่ขุด มันก็เสียจังหวะในการเซตไปเลย ลูกเซตสวยๆ หายวับไปกับตาทำให้บุกได้แค่ 40 แต้ม จากการเซตถึง 123 ครั้ง คือบางลูกเซตโดย MB นะจ๊ะ เห็นภาพเลยว่ามันวุ่นวายขนาดไหน ดาวเด่นประจำแมตช์ก็ต้องยกให้สาวกาบี้ไปเลย ซัดไป 21 แต้มแบบโหดๆ เป็นหัวหอกพาทีมพลิกเกมแบบสุดปัง ส่วน Dominican ไกล่าก็ซัดไป 15 แต้มนะแก สรุปจ้า แม้ Dominican จะมาเซอร์ไพรส์ในเซตแรก เกือบทำให้พวกเราใจหายใจคว่ำ แต่สุดท้ายความเก๋าความแข็งแกร่งของ Brazil ก็เอาอยู่ คว้าตั๋วเข้ารอบ 8 ทีมไปแบบหล่อๆเลยจ้า ทุกคนว่าไง คอมเมนต์มาคุยกันเลยดิ ไปละ บาย